จะเอาที่คุณลุงอยากได้จำให้
แป้งไหมคะคุณลุง
ครับครับ
แต่ที่เป็นแบบ ให้
น้ำปลา
สี่อย่าง
เสื้อผ้าจานโมซะ
อ๋อ
เอาไปใส่เอาน้ำตาลเอาน้ำตาลเลย
สามอย่างแล้วนะคะ
แค่นี้พอแล้ว
โอเค
พอนะ
ครับขอบคุณมากครับ
แล้วคุณลุงเอาขนมไหม
เอาขนมไหมเอาสบู่ไหม
อ๋อสบู่ก้อนเลย
งั้นหนูให้สี่อย่างพอ
ขอบคุณมาก
ขอให้
ก็ผมเดินวันหนึ่งหลายกิโลอันนี้อยู่บ้านพระรามสามตี 5ก็จากพระรามสามก็ไปเยาวราชมาอนุสาวรีย์
อันนี้หนูให้คุณลุงไปใช้ปีใหม่เป็นของขวัญปีใหม่ค่ะสวัสดีปีใหม่ค่ะ
ครับ ครับ ครับขอได้ขอสมหวัง
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะถ่ายแก้ว
ขอบคุณค่ะ
ด้วยครับผมครับ
ด้วยที่ประจำวันที่จำเป็น
ครับ
อันนี้หนูให้ข้าวสารหนึ่งถุงเอาไว้ไป
ครับพรุ่งนี้นะผมย้ายบ้านใหม่พอดี
กินนะคะ แล้วก็ตรงเนี้ย
ถ้า จะเอาอะไรอะคะ
ของจำเป็นหนูให้เลือกสามอย่าง
อ๋อสามอย่างหนึ่งแล้วนะ
เลือก
อ่าฮะ
หนึ่งละ
สามอย่างที่อยากได้
ไม่ข้าวต้องหาค่ะ
ข้าวให้ต่างหาก
เขาต่างหากตอนนี้ตรงนั้นให้เลือก
อ่าฮะ
ให้เลือกได้สาม
สาม
อ่าค่ะ
อย่าง
ครับผมครับ
อยากได้อะไรปลากระป๋องผงซักฟอกแป้งสบู่แชมพูขนม
อ่าฮะ
เดี๋ยวเล็งกัน
เอาอะไรเอาเลยค่ะ
ให้เลือกสามอย่าง เอาที่คุณลุงจำเป็นนะคะ
อ่าฮะ
ที่เอาไปแล้วจะได้ประโยชน์สูงสุด
อ่า
ครับผม
ใส่ถุงเลย
อ่าใส่ถุงเลยค่ะ
อันนี้มันติดกันนะ
ไม่ให้สองก้อนเลย
ไม่เลย
อ๋อเลยครับโอ้ใจดีเนาะเจอผู้ใหญ่ใจดี
ฮะ
ที่นั่นแป๊บแป๊บเปล่าครับ
แป๊บค่ะ
อ๋อหนึ่งสองแล้วกัน
เอาไปแล้วไม่ใช้นะคะ
ครับ
แต่ว่าไม่ได้ให้เอาไปขายนะคะให้เอาไปใช้
ก็ไม่เลยเพราะของนี้ผมหนุนหัวเลยครับ
เอาไปใช้ค่ะ อ่าเอาน้ำมันไหมอะ
สองนะ
น้ำปลาไม่ต้อง
คะ
ครับ ครับสามอย่างพอแล้วครับ
ให้สามอย่างเท่านั้นค่ะ
แป้งหาได้แป้งหาได้ครับ
อ่า โอเค แล้วมีเด็กไหมคะ
เด็กไม่มีครับอยู่กันสองคนเนี่ยครับ
อ๋อเด็กไม่มีเอาอยู่สักสอง
ค่ะ
ครับสองหนุ่มเนี่ยครับ
คน อ่ะสองหนุ่มให้มาให้มาม่าไหม
สองหนุ่ม ไม่สองชุดเหรอ
ให้ชุดเดียวค่ะ
ก็ชุดเดียวก็คือ
อ่าฮะ
ทางเรียกได้สามอย่าง
อยู่ด้วยกันใช่ไหมคะ
ครับอยู่ด้วยกันแม่เราก็คิดด้วยกัน นั่นจะได้
ว่า
เลือกของได้สามอย่าง
เลือก ว่าจะเอาอะไรบ้าง
ที่คุณลุงคิดว่าจำเป็น
ปังกระป๋องกระป๋องอะไร
เอาปลากระป๋อง
ปลากระป๋องอ่ะ
คุณลุงหยิบเองเลย
คุณลุงหยิบเองเลย
หยิบเลย
ปลากระป๋อง
ให้สองกระป๋อง
ให้สองค่ะ แล้วก็ไหนอีก
มาม่าถ้ามาม่าหนูให้สามซอง
มาม่า อ่ามาม่าใช่ไหมคะสามรสเลยนะ
สามรส โอเค
อ่าโอเค
อีกอย่างหนึ่ง
เอาอย่างหนึ่งอะไร
มีแปรงสีฟันยาสีฟัน
ใช่
แชมพูผงซักฟอกน้ำมัน
น้ำน้ำมันเนาะ
ค่ะได้
มีเด็กไหมคะคุณลุง
ไม่มีฮะ
ไม่มีใช่ไหม
ผมมานอนที่สวนลุมแล้ว
อ่าฮะ
นอนไปตั้งสะพานพุทธ
อ๋อ
ไปตั้งสะพานพุทธแล้วตั้งสะพานนี้ ครับ
แล้วคุณลุงทำกับข้าวแบบยังไงอะ
ทำมือนี่ฮะ
แล้วมีเตาเหรอคะ
มี
อ๋อได้งั้นข้าวกับน้ำมันก็ได้ค่ะ
ค่ะค่ะ
ให้เป็นของขวัญพี่
แล้วเลือกเอาค่ะว่าจะเอาอันไหน
นกถ่ายให้ดีกว่าแกลองมั้ง
ให้สามอย่าง
ได้
ให้สาม
น้ำมันพืช3 ขวด
ไม่ได้
ไม่ได้
ได้แค่ขวดเดียว
หน้าอะไรก็ได้
ไม่
ไม่ค่ะให้เลือก
ค่ะ
เอาน้ำมันพืช
น้ำมันพืชแป๊บ
ครับ
น้ำมันพืช